ขิมกูอยากทำเทรนเนี่ย กำลังมาแรงเลยตอนนี้เด็กไทยทำเยอะมาก
ต้องใช้อะไรรับเนี่ย
แป๊บหนึ่ง เอาอันนี้ดีกว่าทุกคนนี่ <laughs> อ่ะอันนี้ขิมส้ม
ไม่ต้องอันนี้วะ
ก็นี่ไงขิม นี่ไงส้มกูยืดได้ยืดได้ มึงว่ามีใครมีปะล่ะไม่มีเรามีคนเดียว
มึงซื้อมาทำไมวะมาทำไมวะ
กูว่าคนต้องงงว่าทำไมส้มมึงยาวขนาดนี้ก่อนอื่นมึงไปแต่งตัวก่อนต้องแต่งชุดนักเรียนด้วย เลยอะ
เอออะไรก็เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนคนเขารอดูพี่ขิมแต่งตัวกันอยู่เนี่ยไม่ได้เห็นแต่งตัวนานแล้วเขาลอกคอนเทนต์กันไปหมดทุกคนแล้วเนี่ย กว่าจะลุกไปแต่งได้ ไม่ได้ถ่ายหรอกวันเนี้ยระหว่างพี่ขิมแต่งตัวผมก็มาตั้งกล้องเหมือนเดิม กูอุตส่าห์เอาชุดนักเรียนมาให้ มึงแต่งชุดนักเรียนกู
พี่มันเท่หรือเปล่าน้อง
มึงพร้อมยัง
มึงเล่นกับกูเปล่ามึงใส่ชุดนี้ดิ
อะไรมันเป็นเทนคนเดียว
ไม่มันมีสองคน
กูใส่ไม่ได้
ใส่ได้
สองคนยังไงอันไหนมาทุกคนพร้อมถ่ายทำไมมันไม่มีอะไรเป็นเหมือนที่กูคิดเลยวะ ใครอยากดูไปดูช่องพี่ขิมเอาเองทุกคนไม่เป็นเหมือนที่กูคิดให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลย